Super ขาไก่นะครับ หุ้นขาไก่ของเรา มาดู ผมดูแล้วมีแววว่าวันนี้จะลงไปถึงฟลอร์นะครับ ตอนนี้ลบอยู่ สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดูครับทิ้งมา สองล้าน หนึ่งล้าน ห้าแสน โอ้โห มีแต่ไม้ที่ทิ้งมาครับ ตอนนี้บิด บิดจะรับไหวไหมเนี่ย หุ้นตัวนี้ มีการเก็บของกันมาตั้งแต่ต่ำบาทนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ทิ้งแบบแรงๆเลยครับ ต้องบอกว่า แนวรับนะครับ ตอนนี้แนวรับ ที่มีนัยยะก็คือ หนึ่งบาทสิบเจ็ดตังค์ มาดูว่าจะรับไหวไหมเนี่ย ทิ้งมาที่ ยี่สิบสาม ตังค์แล้ว ตอนนี้เวลา บ่ายสามสิบสี่นาทีนะครับ ทิ้งแล้ว ยังมีแรงซื้อนิดหน่อย สู้กันอยู่นะครับ แบบนี้สถานการณ์แบบนี้ให้นั่งทับมือไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคันไม้คันมือเข้าไปรับนะครับ แบบนี้รับมีดเลยนะครับ อย่างเงี้ย โอ้ย ทิ้งแล้วครับ มาดู วี เอ ครับ วี เอ มีแต่แรงขายครับ วอลลุ่มหนาแน่นมากครับ ปกติเทรดกัน เจ็ดร้อยล้าน สี่ร้อยล้าน แปดร้อยล้าน วันนี้ซัดไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านแล้วครับ โอ้โห เผลอแป๊บเดียว บาทสิบแปดตังค์แล้ว ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้โห แนวรับแบบนี้รับไม่ไหวแล้วครับ มีแต่คนเทครับ ใครไม่รู้เอาของมาขายเนี่ยครับ โอ้โห โยน โอ้โห ไม้ละล้าน บิด บิดอย่างนี้จะรับไหวหรือครับ โยนใส่อย่างเงี้ย โอ้โห ตายตายตาย อย่างนี้ แบบนี้นี่ มีโอกาสฟลอร์นะครับ ตัวนี้ฟลอร์ที่บาทสี่ตังค์นะครับ โอ้โห เห็นแล้วครับ จะฟลอร์แล้วครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ลบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครซื้อตอนเช้านี่ เปิดมาดูนี่น้ำตาไหลเลยนะครับ อย่างเงี้ย โบรกก็เชียร์กันจริง โบรกให้เป้าบาทหกสิบตังค์ครับ แต่ยังว่าครับนั่งทับมือดีกว่าหุ้นอย่างเงี้ย โอ้โห เอาอีกละ ฟลอร์ครับ จะฟลอร์สนิทหรือเปล่า สามโมงยี่สิบสี่นาที ตอนนี้ก็จับตาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ดับสนิท ตลาดมันโหดร้ายครับ ต้องเรียนรู้ความโหดร้ายเยอะๆครับ เราจะได้มีประสบการณ์ ยังมีแต่คนขาย มีหวดขวาบ้าง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมจะมาอัดคลิปท้ายตลาดอีกทีนึงครับ ว่ามันตัวเนี้ยมันฟลอร์สนิทหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วครับ มีความน่าจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ วันนี้น่าจะฟลอร์ ก็มาดูปิดตลาดนะครับ เวลาสามทุ่มกว่า Super ฟลอร์จริงๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ด้วยนะครับ